สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกับรายการชินนี่แฉแหลกแซบคูณ2 Special เช่นเคยนะคะ อยู่กับดิฉันชินนี่ยูโฟค่ะเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา5นาทีนะคะ เทปนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นเทปที่พิเศษมากๆ เพราะว่าแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงมาก พอผลกระทบโควิดเข้ามานี่คือทำให้นางเนี่ยงานหายไม่มีใครจ้างจริงเท็จประการใดเนี่ยเราต้องไปคุยกับเขาในวันนี้นะคะ กับคุณปิ่น ปัญฑารีย์ อโนทัยค่ะ สวัสดีค่ะ ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เมื่อก่อนนี้เธอดังมากๆเลยใช่ไหมคะในอดีตอะค่ะ
ใช่ค่ะ ดังมากๆเลยเพราะว่ามีผลงานเยอะแยะมากมายค่ะทำให้เกิดกระแสแล้วก็เป็นที่โด่งดังในตอนนั้นเลยค่ะ
ผลงานเธอมีอะไรบ้างอะคุณปิ่น
ก็มีเพลงประกอบซีรีส์นะคะชื่อซีรีส์ว่า
อือฮึ
Friend Zone ค่ะซีซั่นที่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีซีซั่น2แล้วค่ะ ชื่อเพลงแค่อีกครั้งนะคะ อยากให้ไปฟังใน
YouTube เนาะ
ใช่ค่ะ
ชื่อช่อง YouTube ว่าอะไรคะ
ปิ่นปัญฑารีเลยค่ะ
ปิ่นปัญฑารีนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามชมแล้วก็ติดตามฟังได้นะคะ ทางช่อง YouTube ของคุณปิ่นปัญฑารีนะคะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เธอดังมากๆแล้วผลปรากฏว่าโควิดทำพิษงานหายไม่มีใครจ้างจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะเพราะว่าเราเนี่ยรับงานแต่ละงานเนี่ยจะแบบ
อือฮึ
ทุกๆงานเลยที่เราอยากทำอยากจะแสดงเราก็ต้องเลื่อนไปแล้วเผลอๆเนี่ยอาจจะยกเลิกงานนั้นซีรีส์เรื่องนั้นไปเลยค่ะเพราะว่าโควิดเนี่ยมันมาแล้วมันระบาดหนักกว่ารอบที่แล้วนะคะแบบครั้งนี้มาแบบกรุงเทพแล้วหนักเลยเราก็เลยแบบ เออผลงานเราที่เราอยากได้เนี่ยมันก็พังหมดเลยค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณปิ่นนี่ตอนนี้นี่คือพักอยู่แถวไหนคะเนี่ย
พักอยู่แถวสาทรค่ะพักกับแฟนค่ะ
อื มค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่าผลกระทบโควิดเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่โอเคค่ะขาดรายได้ไปอย่างมากเพราะว่า รายจ่ายเนี่ยเราจะเยอะกว่ารายได้พอรายได้หายปุ๊บรายจ่ายมาหนักกว่าเดิมเลยค่ะเราแบบไม่มีราย ได้ที่จะมาใช้รายจ่ายค่ะ
เมื่อกี้ที่คุณบอกว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณแบบว่าไปเสียกับค่ารายจ่ายส่วนใหญ่นี่คือเสียเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เกี่ยวกับค่าผ่อนบ้านผ่อนรถค่ะแล้วก็ ค่า
เดี๋ยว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 
ใช้ต่าง
ทุกวันนี้นี่คือคุณยังแบบว่าผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่อีกเหรอเอาจริง
ๆใช่ค่ะช่วยกับแฟนค่ะพอดีแฟนแบบช่วงนี้เขาแบบมีงานเยอะเขาก็แบบเหนื่อยอยากพักค่ะก็เลยช่วยแฟนทำงานค่ะ
ทั้งที่เมื่อก่อนคุณดังเนี่ยนะ
ใช่ค่ะพอดีแฟนแบบตอนนั้นแฟนไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ค่ะก็เลยช่วยแฟนทำงานค่ะ
ค่ะแล้วทุกวันนี้นี่คุณปิ่นใช้ชีวิตยังไงบ้างคะ
ก็พยายามหารายได้ค่ะจากการขายเสื้อผ้าที่เราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้กระเป๋าแล้วก็ทำขนมรับขนมมาจากคนรู้จักหรือญาติพี่น้องค่ะมาขายค่ะแล้วก็ขายให้แฟนคลับทางช่องทาง Facebook IG อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ TikTok ค่ะก็ทำให้แบบมีรายได้มาบ้างเล็กน้อยอาจจะไม่มากเท่ากับการ ทำเพลงเล่นซีรีส์หรือทำละครแล้วก็คอนเสิร์ตค่ะ
ค่ะถ้าเกิดสมมติว่ามีแฟนๆหรือว่ามีคุณผู้ชมคนไหนที่แบบว่าอยากจะซื้อสินค้าจากคุณปิ่นนี้ไม่ทราบว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ทาง Facebook IG แล้วก็ TikTok เลยค่ะตามชื่อค่ะปิ่นปัญฑารีค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะก็อยากจะถามคุณปิ่นนะคะว่าสถานการณ์โควิดนี้สอนอะไรคุณปิ่นบ้างคะ
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบถ้าเราท้อเรารู้สึกขี้เกียจเนี่ยเราต้องสู้ค่ะพยายาม ทำแบบให้ได้ไม่ว่าเราจะท้อแค่ไหนไม่ว่าเราจะไม่มีรายได้เราก็พยายามหารายได้เสริมจะช่วยจากพ่อแม่ทำงานแล้วก็จะมีรายได้จากตรงนั้นแล้วก็ไปต่อทุนได้ค่ะอะไรอย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายนี้คุณปิ่นอยากจะฝากอะไรถึงคนที่แบบว่ากำลังแบบท้อไม่มีงานทำหรือว่าตกงานอยากจะฝากอะไรหรือว่าอยากจะให้กำลังใจเขาแบบไหนคะ
ก็อยากให้สู้ต่อไปค่ะเราไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยมันจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนไม่ว่า จะอยู่ปีนี้ปีหน้าหรือปีต่อๆไปเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราท้อเราไม่ทำงานเราไม่ใฝ่หาเนี่ยเราก็จะไม่มีรายได้เราก็จะไม่มีกำลังใจแล้วก็กำลังใจที่ดีที่สุดเนี่ยคือกำลังใจจากครอบครัวค่ะถ้าเรากักตัวถูกวิธีเรารู้จักรักษาตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรามีกำลังใจเราเลือกที่จะ เราอะไม่มีโรคนี้นะเราไม่ได้ติดเรารู้สึกว่าเรารักษาตัวเองได้แล้วเนี่ยพอเราไปทำงานร่วมกับคนอื่นคนอื่นเขาจะรู้สึกไว้ใจเราค่ะเราต้องทำตัวเองเนี่ยให้รู้สึกไว้ใจก่อนคนอื่นจะได้ไว้ใจเราค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เชื่อว่าแฟนๆหลายๆท่านนะคะก็คงแบบว่าพูดคุยกับคุณปิ่นหรือว่าได้ชมคุณปิ่นก็คงจะทำให้หายคิดถึงกันไปบ้างแล้วนะคะยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณปิ่นมากเลยนะคะที่เป็นเกียรติกับรายการของเราสัปดาห์หน้านะคะแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครก็อย่าลืมติดตามชมรายการชินนี่แฉแหลกแซ่บคูณ2
ขอบคุณค่ะ
Special ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ